คนที่มีความคิดมีสติมีปัญญา มีเหตุมีผลมากขึ้น เพราะมองเห็นธรรมชาติของเหตุและปัจจัย ก็จะเข้าใจขบวนการธรรมชาติว่าทุกสิ่งนั้นเกิดมาแต่เหตุทุกคนสิ่งนั้นมีเหตุมีปัจจัยทั้งสิ้น เรียกว่าทำความเห็นให้ถูกต้องได้ จิตของผู้นั้นย่อมผ่องใส จิต จะเศร้าหมองก็มีเหตุมีปัจจัยให้เศร้าหมอง จิตจะผ่องใสก็มีเหตุมีปัจจัย ที่เศร้าหมองมันไม่มี เราก็สั่งสม ทำในสิ่งที่เป็นบวกทำให้จิตใจ บริสุทธิ์ผ่องใสได้เพราะเรานั้นมองเห็นความจริงอันไหนเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่วนไหนฝ่าย ทุกข์ หรือฝ่ายไม่ทุกข์ ฝ่ายเศร้าหมอง หรือฝ่ายผ่องแผ้ว ฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาป ฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศล ฝ่ายสุขหรือฝ่ายทุกข์ ฝ่ายเกิดหรือฝ่ายดับ ฝ่ายเพิ่มเติมกิเลสหรือฝ่ายบรรเทาเบาบางกิเลส ฝ่ายเพิ่มพูนความทุกข์หรือ ฝ่ายบรรเทาเบาบางทำให้ความทุกข์เบาลงบรรเทาความสงสัยเสียได้เพราะเรามองเห็นสัจธรรมความจริงมองเห็นธรรมชาติของเหตุปัจจัย ความสงสัยนั้นก็มันก็จะหมดไปเมื่อหมดไปแล้วเราก็มั่นใจในการกระทำของเรา